มีเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังจะฉีดยาคุม ในขณะนี้บ้างครับเพื่อนๆครับ มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ เราก็เคยพูดมานานแล้วเนาะ แต่ก็ กลัวว่าหลายๆคนจะลืมรักแล้วก็ลืมคอนเซปต์ ของการใช้ยาคุมที่ถูกต้อง นะการใช้ยาคุมในนาข้าวที่ถูกต้อง พอดีงี้ครับเพื่อนๆผมเห็นแปลงนาข้างๆผมเนี่ย เขาฉีดยาคุมนะเขาฉีดยาคุม ที่นี่เนี่ย ฤดูนี้เนี่ยเพื่อนๆเราก็รู้กันอยู่เนาะว่ามันร้อนจัดร้อนมากร้อนจนไม่อยากได้งานได้การร้อนจนไม่อยากทำอะไรเลย แล้วช่วงเวลาที่ข้าวมันเจริญเติบโตมาเนี่ยเพื่อนๆก่อนที่เราจะใส่น้ำครับดินแตกระแหงเลยแล้วก็ดินขาวเลยครับขาวโพลนเลย ดินไม่มีความชื้นเลยนะผิวดินด้านบนนะไม่มีความชื้นเลย มันก็เลยทำให้ เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ หลายๆคน เจอเป็นประจำแต่ก็ยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ครับ เรื่องนั้นก็คือเรื่องของการฉีดยาคุมแล้วไม่ได้ประสิทธิภาพของยาคุมเท่าที่ควร แล้วไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ข้อนี้ จะแยกให้เพื่อนๆเข้าใจกันอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับคือ ถ้าเพื่อนๆจะฉีดยาคุมนะ ในฤดูร้อนนะครับในฤดูร้อนฟังดีๆนะครับในฤดูร้อนนะ ถ้าจะฉีดยาคุมผมแนะนำให้ฉีดคุมเลนบวกค่าไปเลยในเวลาเดียวกัน รอบที่1นะสำหรับคนที่มีกำลังเงินพอแล้วไม่มั่นใจไม่สบายใจ กับประสิทธิภาพของการฉีดคุมเลนก็ค่าในเวลาเดียวกัน ก็ให้มาฉีดค่าในรอบหลังแต่ที่นี้มันจะมีขั้นตอนอย่างนี้ครับเพื่อนๆแล้วมันก็จะมีเหตุผลอย่างนี้ครับเพื่อนๆคือในกรณีที่เราฉีดยาคุมในช่วงที่ดินขาวดินแตกต้นข้าวโตแล้วเนี่ยอย่าฉีดเลยครับเพื่อนๆไม่มีประโยชน์หรอก เพื่อนๆเอายาไปทิ้งเปล่าครับไม่ได้ประสิทธิภาพอะไรเลย ตัวบิวทาคอร์นะครับแล้วก็ตัว โคมาโซมเนี่ย ที่ทุกคนเข้าใจว่ามันคือยาคุมนะ เอาผมขอยกตัวอย่างตัวบิวทาคอร์ก็แล้วกัน ไอ้ตัวบิวทาคอร์เนี่ย คนขายเขาไม่ได้บอกให้เพื่อนๆนะว่าจริงๆแล้วการใช้ที่ถูกต้องมันต้องใช้ยังไง การฉีดบิวทาคอร์ให้ได้ประสิทธิภาพ ผิวดินชั้นหน้าดิน จะต้องมีความชื้นครับเพื่อนๆทำไมมันถึงจะต้องมีความชื้น ยาพวกนี้มันต้องอาศัยความชื้นในการเดินทางครับแล้ว เวลาเราฉีดยาคุมเนี่ยเพื่อนๆผมเคยพูดเสมอว่ามันก็เหมือนเราเอาพลาสติกอะไปปูคุมดินไว้ แต่พลาสติกเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าพืชประธานอย่างเช่นข้าวเราเนี่ยมันสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ แบบที่ได้รับผลกระทบกระเทือนน้อยที่สุด อันนี้คือข้อแตกต่าง ที่นี่เวลาเราเอาไปฉีดดินแห้งขาวโพลนเลยเนี่ยเพื่อนๆมันทำให้ยาวิ่งไม่ได้ยาเดินทางไม่ได้พอยาวิ่งแล้วยาเดินทางไม่ได้มันก็เลยทำให้เราไม่ได้ประสิทธิภาพของยาคุมวัชพืชในช่วงนั้นๆของการฉีดพ่นโอเคปะ อ่ะอาจารย์แล้ว มันเป็นเหตุสุดวิสัยไอ้อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอนาคตเราจะหวานไปวันนี้เทือกเราไม่รู้ว่าเราเตรียมดีเตรียมไม่ดียังไง เราถ้าสมมุติว่ามันแห้งอย่างนี้แล้วมันจะต้องแก้ไขปัญหายังไง มันก็ เราก็จะไม่ต้องพิจารณาเรื่องของยาคุมแล้วครับเพื่อนๆเราพิจารณาของตัวฆ่าตัวเดียวเลย นะถ้าจะฉีดนะแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆจะฉีดยาคุมช่วงที่ดินขาวโพลนเนี่ยมันก็ต้นข้าวมันโตแล้วเนาะ ดังนั้นการฉีดยาคุมเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับเพื่อนๆ แนะนำให้ไปใช้ยาฆ่าเลยครับยาฆ่ายาเก็บอะไรพวกเนี้ย พวกอย่างที่ผมเคยพูดเสมอ นะหลายๆตัว ที่มันมีผลกระทบกับพืชประธานหลักเราต่ำ ที่สุดอะนะ ไปใช้แบบนั้นดีกว่าครับได้ประสิทธิภาพกว่าแล้วอีกอย่างนึงเนี่ย มันทำให้เราไม่ต้องสิ้นเปลืองซ้ำซ้อน นะ ที่นี่ มันจะดีกว่าไหม เมื่อเรารู้ว่าสภาพดินมันมีจุดอ่อนแบบนี้แล้วเรา ฉีดคุมเลนตั้งแต่แรกเนี่ยเพื่อนๆโอเคเราไม่สบายใจเราอาจจะไม่ต้อง ใส่ตัวฆ่าไปในเวลานั้นก็ได้ แต่ผมบอกไว้นิดนึงนะครับว่า เมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณรอให้ต้นข้าวสูง นั่นก็เท่ากับว่าคุณก็เพิ่มความเสี่ยงของการลดประสิทธิภาพของตัว ยาที่ใช้ในการกำจัดหญ้าลงไปโดยปริยาย นะครับ ทีนี้ ถ้าเราฉีดคุมเลนเนี่ย มันดีในช่วงร้อนนะเพื่อนๆมันดีตรงที่ว่า ผิวดินมันยังมีความชื้นอยู่แล้วยามันวิ่งได้ มันก็จะได้ประสิทธิภาพของยาเนี่ย ดีกว่าการที่จะปล่อยให้หน้าดินมันแห้งขาว เนาะ แต่ที่นี่เนี่ย มันก็จะมี บางจังหวะบางท่านอีกแหละว่าอาจารย์ผมมีปัญหาเรื่องน้ำอีกแหละ ผมใส่น้ำได้ไม่ตามเวลาใส่น้ำได้ไม่ตรงเวลา ผมต้องแก้ไขปัญหายังไง อันนี้ก็ให้ฉีดเก็บครับเพื่อนๆฉีดเก็บก่อน ถ้าเราคะเนว่าช่วงจังหวะนั้นน้ำมันมาพอดีแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราก็ฉีดเก็บเลยครับ นะ มันก็จะทำให้ ปัญหา เล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามที่เราคิดไม่ถึงอ่ะ มันไม่เกิดหรือถ้ามันเกิดมันก็เกิดขึ้นน้อยหรือต่ำนะ มันก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ อยากจะเอามา ย้ำเอามาเตือนให้เพื่อนๆหลายๆคนได้ฉุกคิดแล้วได้รู้ว่า บางทีไอ้สิ่งที่เราเคยทำเป็นประจำประจำเนี่ย เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้กับข้อผิดพลาดหลายๆเรื่องที่เรา ฉีดยาคุม ในนาข้าวครับ